สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็ NonNunNee นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะพาทุกคนมารีวิวที่พักนะ vanabu เชียงรายค่ะ ที่พักน่ารักมากๆเลยมินิมอลสุดๆเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
I don't think that I'm being that selfish right now.
ซึ่งที่ vanabu นะคะจะมีแค่ สอง ห้องเท่านั้นนะ private มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านนอกส่วนตัวด้วยนะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำบาร์บีคิวกันนะคะ
Said yourself you'd be breaking every vow. I can understand your time.
เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเจอกับโซนกินข้าวแล้วก็โซนครัวนะคะ นี่ มีแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบครบเลยนะคะ มีเตาด้วยนะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะคะ
Tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now.
นี่โซนครัวนะคะ คือแบบใหญ่มาก แล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะคะ มีไมโครเวฟ แล้วก็เตาอบ แล้วก็แคปซูลเครื่องชงกาแฟนะคะ พอกระเถิบมา มีเตาแก๊สด้วย นี่แล้วก็เขาเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเอาไว้ครบจริงๆ มีแบบที่ดริปกาแฟนะ แล้วก็มีพวกแก้วไวน์ แก้วเบียร์ แก้วน้ำดื่มนะคะ ไปจนแก้วชาก็ยังมีอ่ะทุกคน prop แน่นมากจริง นี่ prop แน่นไม่แน่นมีพวกเชิงเทียนต่างๆด้วยนะทุกคน เอาไว้ set up มื้อดินเนอร์นะคะ แล้วก็มีพวกมีดกระทะหม้อไหอะไรอย่างนี้คือแน่นจริงๆ ตู้เย็นก็คือขนาดใหญ่เลยนะ คือสามารถไปซื้อแบบอุปกรณ์อะไรมาเตรียมทำกับข้าวได้เลยนะคะ
Remember this. We could have been stardust, same
ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องนอนนะทุกคน ห้องนอนคือแบบดู cozy ดูน่านอนมาก ดูเป็นแบบบรรยากาศแบบดูสิดูบรรยากาศสุดๆไปเลย โอ้ยดูตรงนี้ดิทุกคน มูดดีไม่ไหวแล้วแม่ แล้วก็ตรงข้ามเตียงนะคะ ก็จะเป็นทีวีขนาดใหญ่เลยนะ มีลำโพงพร้อมเลยนะคะ
world, but Without us, something made
ตอนนี้ด้านนอกฝนตกนะ กระจกก็เลยเป็นแบบฝ้าๆนะคะ แต่ว่าก็ได้ feel แบบดูอบอุ่นดีอะทุกคน ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ มองออกไปเห็นส่วนของสวนด้านนอกนะคะ
us, made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust.
แล้วก็ในห้องนอนจะมีแบบห้องน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะ ที่มีอ่างอาบน้ำนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย feel ดีสุดๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีอ่างล้างมือนะคะ เป็นแบบ his and her นะ อยู่สองฝั่งเลยนะคะ
Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to.
ส่วนของห้องอาบน้ำก็จะมี rain shower ด้วยนะ แชมพูสบู่อะไรก็เตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งที่บอกนะ ก็จะมีทั้งอ่างล้างมือ แล้วก็ด้านตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ จะมีแบบอำนวยความสะดวกก็ครบตามมาตรฐานค่ะ
And I'll be out there looking for someone like you. Stardust, stardust. Ooh, yeah. I'm the lazy one, so I guess I should have known. You said it yourself, you wanna do this alone. What if your dreams are making it hard to think straight? If you still love me, I can wait, I can wait. And remember this.
เสียดายวันนี้ฝนตกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำบาร์บีคิวตรงกลางสนามได้ไหมนะ แต่ว่าบรรยากาศพอฝนตกมันก็จะดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบนี้แหละ
We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other.
ฝนตกอยู่เลย เราก็เลยมาปิ้งบาร์บีคิวกันที่หน้าห้องนะจ๊ะ
Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. You, you, you. Hey, I don't think you're supposed to go. Or maybe I'm just too slow. We should just leave together. We could have been stardust, same world but without us.
Something made us, made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must. To do what your dreams are telling you to do. And I
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ vanabu เชียงรายนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นที่พักในสไตล์มินิมอลนะ ถ้าใครมองหาที่พักสไตล์มินิมอลนะ เก๋ๆนะทำคอนเทนต์ได้ถ่ายรูปสวยนะคะ ที่เชียงรายก็มาที่ vanabu ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ NonNunNee ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
I'll be out there looking for someone like you. You.